ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะอย่างที่แจ้งเอาไว้ว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์รันเนี่ยจะเข้าสายมาพูดคุยกับเรานะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์รันคะ
ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะเสียงได้ยินชัดเจนนะคะ
ชัดเจนครับ
อ่าตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่สุพรรณครับ อยู่สุพรรณบุรี
อ่ามีงาน่
อยู วัดท่านอาจารย์ดิเรก
ค่ะ
นะ
มีค่ะ
วัดเอ่ออยู่อำเภอหนองหญ้าไซนะครับ
ค่ะมีงานอะไรคะวันนี้ที่นั่นอาจารย์
อ่าไม่มีครับพอดีมานมัสการท่านอาจารย์ที่วัดเนี่ยมาดูเอ่ออาจารย์ท่านก่อสร้างเสนาสนะภายในวัดนะครับ
อืม
ซึ่ง เสนาสนะในวัดเนี่ยเป็นศิลปะ ที่ประยุกต์มาจากสมัยอยุธยาทั้งหมดเลยนะครับกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ
ค่ะอ่าตอนค่ะ
คาดว่าภายกลางปีหน้าหรือสิ้นปีหน้าน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ
อืมค่ะในภาพนี่ที่ส่งมานะเป็นภาพล่าสุดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นภาพล่าสุดเลยนะครับแล้วพอดีท่านอาจารย์ก้อยท่านก็ได้มากราบนมัสการพร้อมกับพี่โอกันตนานะครับได้มาเยี่ยมชมในบริเวณวัดนะครับแล้วก็มาดูสถานที่นะครับอาจารย์ต้อยท่านน่าจะบริจาคพระพุทธรูปนะครับ
อา อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไว้เป็นองค์ประธานในวัดนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยนะคะดีมากๆเลยอาจารย์มีแฟนคลับเข้ามาหลายท่านแล้วตั้งแต่แรกนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าหลายท่านเลยนะคะจากสปปลาวก็มีนะคะคุณพี่สาธิตคุณพี่จตุพลนะมิเตอร์ชัยมาแล้วนะ
นะครับ ครับ ครับผมสบายดี
อ่าคุณพี่สา ค่ะนะคะคุณพี่จำลองบอกว่าไม่ได้ดูหลายวันเลยทำงานนะคะสวัสดีอาจารย์นะคะคุณพี่สาธิตถามบอกว่าอาจารย์รันวันอาทิตย์เนี่ย
โอ้โหครับ ครับ
นะอยู่ร้านไหม นัดอาจารย์รันดูพระ
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์อยู่ร้านไหมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูปฏิทินก่อน
ค่ะและ
อาทิตย์น่าจะอยู่หัวหินนะครับอยู่งาน
อ๋อไม่อยู่นะคะไม่อยู่
ใช่ครับใช่
ไม่อยู่วันอาทิตย์นี้นะคะอาจารย์
ใช่พรุ่งนี้อยู่ครับ
อ่า
อยู่ช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยจะไปเทพระประธาน
ค่ะ ค่ะ
อีกองค์หนึ่งนะเนื่องจากว่าศาลาของท่านอาจารย์ดิเรกเนี่ยมีหลายหลังพวกผมเป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพหล่อพระประธานวันพรุ่งนี้ที่อ่างทอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะยกมาประดิษฐานที่วัดหนองทรายเนี่ยนะครับ
อ่า อืมค่ะ
อืมครับ
นะอ้าวพี่สาธิตถามมาว่าพระโสธรปรกใบมะขามปีศูนย์เก้าราคาเขาเล่นหาเท่าไหร่คะ
โสธรศูนย์เก้าสวยๆก็อยู่ประมาณห้าพันจนถึงหมื่นนะครับ
อ๋อราคายังไม่ขึ้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ปกใบมะขามองค์เล็กนิดเดียวองค์เท่าปลายเล็บนิ้วก้อยเนี่ย
อ่า ค่ะอ่ะพี่สุภชัยมาแล้วนะคะสวัสดีอาจารย์ด้วยแล้วก็พี่โกมินด้วยนะคะอ่ะสวัสดีพี่โกมินนะคะ
ครับ ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ
จากอ่าสปปลาวถามมาว่าหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำกรุแตกน่าเก็บไหมอาจารย์
แตกตอนไหนอ่ะ
<chuckles>
<laughs> แตกตอนไหนอะครับ มันต้องดูต้องดูว่าแตกเมื่อไหร่
คะ
และเป็นพิมพ์อะไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นพิมพ์มาตรฐานสากลทั่วไปก็น่าเก็บนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพิมพ์ที่มันนอกพิมพ์มันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่น่าไม่น่าสนใจ
อืมนะคะอ่ะมีเอส
นะครับต้องดูต้องดูว่าใครบรรจุกรุไว้นะครับ
ค่ะ
ต้องดูที่ไปที่มา
ค่ะ
ต้องดูประวัติว่าใครเป็นคนบรรจุกรุพระปีไหนพศไหนรุ่นไหนพิมพ์ไหนอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม ค่ะนะมี เอส เอ็ม เอส มานะคะปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญค่ะวัดกลางบางแก้ว
อันเนี้ยมันไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่เนื่องจากว่าไปซ้ำกันหลายวัด
อ๋อซ้ำหลายวัด
อืมไปซ้ำกันกับวัดหลวงพ่อเดิมก็คล้ายๆนะครับทำให้พระพวกนี้เนี่ยแล้วแต่จะขายจะขายเป็นปู่บุญก็ได้จะขายเป็นพ่อเดิมก็ได้
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าขายแล้วก็ราคาก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นบวกลบนะครับ
หมื่นกว่าบาท อ๋ออันนี้อันนี้ต้องดูตามสภาพด้วยไหมอาจารย์ถ้าเกิดสภาพมัน
อืม ใช่ใช่ครับ
หมื่นกว่าบาทนี่คือสภาพร้อยเลยป่ะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ใช่
อ่านะคะอ่ะตอนนี้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะเดี๋ยวถามอาจารย์สดๆเลยตอนนี้อาจารย์รันอยู่ในสายด้วยนะคะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะส่งข้อความมาได้เหรียญไพรีพินาศวัดบวรสองสี่เก้าห้าค่ะอาจารย์
ครับ ไพลีพินาศสวยๆก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับแต่ถ้าไม่สวยก็อยู่ประมาณสักห้าหมื่นจนถึงแสนอย่างเงี้ยแต่ถ้าสวยก็แสนสองแสนสามแสนสี่สวยจัดเลยก็แสนห้าได้นะครับ
ค่ะ อ่า อ่าค่ะนะคะอ่ะพี่จำลองบอกว่าที่เยอรมันตอนนี้หิมะตกนะคะอากาศเย็นมากๆเลยค่ะดูแลสุขภาพด้วย
โอ้น่าอิจฉามากๆนะครับ
อ่าต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะพญาครุฑ
<laughs> ครับ
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะอาจารย์วราปีห้าหกอาจารย์
อืม ปีห้าหกผมว่าน่าจะเล่นกันแสนแสนเศษๆหรือแสนต้นๆนะครับ
อืมมีผ่านมือมาบ้างไหมอาจารย์
อืม ส่วนใหญ่นะครับจะไปจะไปหนักพวกล้างป่าช้าพวกล้างอาถรรพ์อะไรพวกนั้นนะครับ
อ๋อ
อืมใช่
นะ ค่ะ
นะครับแต่แต่รุ่นเลื่อนนี่ก็ถือเป็นรุ่นรุ่นหลักนะครับก็อยู่ตั้งแต่แสนต้นๆอ่ะแสนสองแสนสามแสนแล้วแต่
ค่ะ ค่ะคำถามต่อนะคะอาจารย์หลวงพ่อพัดน่าเก็บไหมคะรุ่นไหนดีถ้าจะเก็บ
ครับ เก็บรุ่นแรกเลยครับยังไม่แพงมากนะครับ
หลวงพ่อพัด
อ่ายังอยู่หลักพันจนถึงหมื่นบวกลบนะครับ
อืม
อืม
อนาคตอนาคตน่าจะสูงกว่านี้ไหมอาจารย์
อนาคตสดใสแน่นอนนะครับ
ค่ะนะคะได้คำตอบแล้วนะคะตอนนี้ส่งข้อความมาได้นะคะส่งคำถามมาได้ผ่านทางเพจ
ครับ
Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตอนนี้อาจารย์รันอยู่ในสายเดี๋ยวอ้อยอ่านคำถามให้อาจารย์รันเดี๋ยวอาจารย์จะได้ตอบให้นะคะอาจารย์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์มี
ครับ
plan เดินทางไปไหนไหมคะ
สัปดาห์หน้ารู้สึกว่าจะอยู่อีสานนะครับเพราะว่ามีงานพุทธาภิเษกเหรียญเลื่อนพระอาจารย์สุริยันนะครับไม่ว่างตั้งแต่สิบสาม
อืม
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ
โอ้โหยาวเลย
ใช่
นะคะ
ครับแล้วก็แต่หลังจากนั้นมีเวลาพักเลย
อืม
อ่ามีเวลาพักจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ
ค่ะ
ยี่สิบหกน่าจะมาเอ่อมาเปิดศาลาที่ที่วัดหนองทรายเนี่ย
ที่ที่ที่ไหนนะคะอาจารย์
ที่วัดวัดอาจารย์ดิเรกเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเจออาจารย์ก็ได้นะใช่ไหมโทรไปหาอาจารย์ก่อน นะ
ใช่ใช่มาหาที่วัดได้เลยนะครับ อยู่อำเภอหนองยาไซนี่เอง
ค่ะมาหาที่วัดได้เลยนะคะตามวันแล้วก็เวลาดังกล่าวเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะว่าณวันไหนอยู่ที่ไหนอยู่วัดไหนดี
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ค่ะพระกริ่งอาจารย์เชื้อวัดสะพานสูงปีสองห้าศูนย์ศูนย์น่ะ
อ่าอยู่ประมาณหมื่นหมื่นต้นๆนะครับหมื่นสองหมื่น
หมื่นสองหมื่น
ครับ
นะคะพี่จำลองบอกว่าแชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับพี่จำลองครับ
นะขอบคุณมากๆเลย นะคะอ่ะพระกริ่งอาจารย์เชื้ออาจารย์บอกไปแล้วนะคะสี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะอาจารย์ช่วยทวนหมายเลขโทรศัพท์อีกสักรอบนึงนะคะเผื่อเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้จดหรือว่าแคปไว้หน้าจอก็ได้เดี๋ยวให้น้องทีมงานช่วยโชว์ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ
ครับเบอร์โทรส่วนตัวนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า แปด สอง สาม ห้า ห้า นะครับ
ค่ะ
add ไลน์เข้ามาได้เบอร์นี้นะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ อีกอันหนึ่งก็ อาร์ ยู เอ็น หก เก้า หก เก้า นะครับ ยังใช้อยู่ เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อ่านะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเอ่อ memory เบอร์ของอาจารย์ได้ก็จะขึ้นเหมือนกันถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ศูนย์อ่าศูนย์แปดสองห้าเก้าแปดสองสามห้าห้า
สองสามห้าห้า
นะคะ ไอดีไลน์
ครับ
ก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งที่อาจารย์ให้น้องถือไว้ด้วย
ให้อ่า ให้น้องถือไว้นะครับ
นะคะ อ่านะคะอ่ะติดต่ออาจารย์ได้นะคะในช่วงเวลาที่อยากจะเจออาจารย์ที่จะเดินทางไปทางภาคอีสานนะคะหลวงปู่ทวดวัดปราสาทปีศูนย์หกเนื้อเทาพิมพ์ใหญ่ค่ะ
ครับ เนื้อเทาพิมพ์ใหญ่ก็หมื่นกว่าบาทครับ
อืม อาจารย์เคยเอามาในรายการไหมหลวงปู่ทวดเนื้อเทา
ไม่แน่ใจวัดปราสาทน่าจะยังนะ
อืมช่วงนี้ช่วงนี้หาหายากไหมคะอาจารย์ช่วง
นะเดี๋ยว มันก็ไม่ยากหรอกครับ มันมีมันมีด้วยกันหลายพิมพ์หลายโซนหลายเนื้อนะครับ แต่ที่แพงสุดของวัดปราสาทนั่นก็คือเขียวก้านมะลินะครับ
อ๋อ
เขียวก้านมะลิก็จะอยู่หมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางๆนะครับ แล้วแต่สภาพครับ
ค่ะแต่ก่อนเนี้ยเคยได้ยินเคยได้ยินเหมือนหลวงปู่ทวดนี่จะแพงมากไหมอาจารย์จะเป็นรุ่นไหนล่ะคะที่แพงมาก
ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยอืม เป็นช่วงครับอันนั้นตอนนั้นของวัดช้างให้
ๆอ๋อวัดช่างให้นี่เป็นเป็นเป็นอีกที่หนึ่งก็จะ
ครับ ใช่อันนี้ในกรุงเทพครับ
ราคาก็จะไม่เหมือน
วัดปราสาทบุญญาวาส
อืมแต่ก็ราคาก็ยังมีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะยินดีอาจารย์ยินดีที่จะนะตอบคำถามให้นะคะว่า
ครับ ครับ ครับ
พระเนี่ยจริงหรือเปล่าแท้ไหมถูกไหมอาจารย์
ครับ
นะ
ครับ
เหรียญปิดตาหลวงพ่อน้อยนะคะวัดศรี วัดศรีชะทอง
ศีรษะทอง
อ่า
ศีรษะทองศีรษะทอง
สองสี่แปดเจ็ด
หลวงพ่อน้อยก็อยู่ประมาณหมื่นเศษๆครับ
หมื่นเศษเศษนะคะ
อ่า หมื่นหมื่นกว่าบาท
อ่า ค่ะพี่ชอกระปังหาบอกว่าถามบอกว่าหลวงพ่อคงพิมพ์บ่าราววัดวังสับพรสราคาเท่าไหร่คะ
อืม หมื่นต้นถึงหมื่นกลางนะครับ หนึ่งหมื่นจนถึงห้าหมื่นแล้วแต่สภาพนะครับ
อ่าหนึ่งหมื่นจนถึงห้าหมื่นนะคะแล้วแต่สภาพตอนนี้ส่งข้อความมาได้นะคะมาสอบถามนะคะเป็นคำถามเกี่ยวกับพระเครื่องได้นะคะตอนนี้อาจารย์รัน
ครับ
นะอยู่ในสายนะคะยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์มาไหมคะ
อาทิตย์หน้าใช่ไหม อาทิตย์หน้าเดี๋ยว อาทิตย์หน้ามาครับผมรู้สึกว่าจะ
ค่ะ
เอ่อ อาทิตย์หน้าเออว่าง
ว่างนะ นะคะอ่ะ
ว่างว่างว่างจันทร์อังคารพุธเลยสามวันเลย
ค่ะ นะคะ อ่ะ คำถามต่อจาก เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาได้ตอนนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองค่ะ
เหรียญหล่อรุ่นสองสวยๆก็อยู่ประมาณแสนเศษๆแสนต้นๆนะครับแต่ถ้าไม่สวยก็หลักหมื่นนะครับ
อ๋อ อาจารย์รุ่นสอง ราคาเท่านี้ แล้วมีรุ่นหนึ่งเนี่ย รุ่นหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
รุ่นแรกก็สี่ห้าแสนถ้าสวยแต่ถ้าไม่สวยก็แสนกว่าบาทส่วนใหญ่พระหลวงพ่อทาเนี่ยไม่ค่อยเจอสวย
อืม เหรอ
อ่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอาราธนาติดตัวหมดนะครับเพราะฉะนั้นเลย
อืม
พระที่หมุนเวียนกันก็จะมีแต่พระช้ำๆส่วนพระสวยพระแชมป์เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในลังนะครับ
อืม จริงๆแล้ว
อ่าอยู่ในลังนั่นก็คือคนที่เขาเรียกว่าคนเก็บพระ
ค่ะ
คนมีตังอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าลังซื้อเข้าอย่างเดียวไม่ขายออก
อ๋อ ในกลุ่ของตัวเอง กลุ่ส่วนตัว
ใช่ใช่เขาเรียกว่าลังนะครับ
นะ ค่ะ นะคะ อ้าว คำถามต่อไปจาก เอส เอ็ม เอส นะคะ เหรียญรุ่นหนึ่ง อาจารย์ลำเจียก นะคะ วัด วัดบางปิ้งป่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมอาจารย์
รุ่นหนึ่งอาจารย์ลำเจียกก็ก็ก็อยู่พันกลางๆนะครับ
สองห้าหนึ่งเจ็ด อืม ตอนนี้ยังไม่ค่อยเล่นหาเหรออาจารย์ ยังไม่ค่อยดังใช่ไหม
ใช่ครับผมเงียบอ่าค่อนข้างเงียบนะครับ
อืม ค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นถามถึงวัดในกรุงเทพก่อนเนาะอาจารย์ เป็น เป็นเป็นวัดอะไรที่พระเนี่ยน่าจะมีราคาค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วก็น่าเก็บ
ส่วนใหญ่ก็จะจะเป็นเบญจเหรียญนะครับเบญจเหรียญก็ค้างฟ้าไปแล้วนะครับราคามีแต่แพงขึ้นทุกวันนะหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมหลวงพ่อจุกวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามอย่างเงี้ยนะครับ
อืม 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 น่ะ
อืมพวกนี้ก็หลักล้านหมดนะครับ
น่าเก็บเก็บ อ่า น่าเก็บทุกรุ่นเลยอาจารย์
มันเก็บไม่ไหวอะเดี๋ยวองค์บางองค์มันว่ากันที่สี่ห้าสิบล้านอย่างหลวงพ่อกันอย่างเงี้ย
ใช่ไหม <laughs> โอ้โห
เก็บยังไงไหว
มีคำถามนะอาจารย์ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นพระเนี่ย อย่างเป็นพระที่ดังๆมาเลยเนาะ จะเป็น อ่าเป็นพระวัดดังๆเลยเนี่ย
อืม
รุ่นแรกอะแพงอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้ก็เกิดออกมารุ่นล่าสุด เราสามารถที่จะเก็บเอาไว้ แล้วก็ราคาในอนาคตน่าจะสูงเป็นไปได้ไหมอาจารย์
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้อยู่แล้วมันมันมันเป็นหลักรุ่นแรกเวลามันแพงขึ้นผ่านการนานเวลาผ่านไปอย่างเงี้ยถือว่าวันนี้รุ่นแรกหมื่นหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อีกสิบปีข้างหน้ารุ่นแรกอาจเป็นแสนใช่ไหมรุ่นหลังๆเนี่ยมันก็ราคาก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆขยับตามอ่ะ
ค่ะ จาก อ๋อ จากเดิมราคาก็ขยับไปเรื่อยๆอื
อ่าราคามันก็ขยับตามอยู่แล้วนะครับแต่เราต้องเลือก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 หลวงพ่อเก็บหน่อยนะครับหาหลวงพ่อที่มีชื่อเสียงที่ในกลุ่มเขาเล่นกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะครับเล่นพระเล่นง่ายนะครับต่างคนต่างมีลูกศิษย์ลูกหานะครับในกลุ่ม
ม ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้พระใหม่ทุกวันนี้ราคาบางครั้งเนี่ยจะดุเดือดกว่าพระเก่าอีก
อืม นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อ เซียนหน้าใหม่นะคะ ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะ
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะเก็บพระรุ่นใหม่ๆ
ครับ
เอาไว้เก็งราคาในใน
ใช่
ในภายภาคหน้าได้
ใช่ถ้าจับถูกทางก็ฟุกเลยนะครับ
อืม นะอ้าว
แต่ถ้า
ค่ะ
จับผิดจังหวะก็อาจจะช้านิดนึงแต่ยังไงก็ขึ้นแน่นอนต้องอาศัยเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ สมเด็จเนื้อแดง หลวงพ่อแดง สองพันห้า ห้าร้อยสิบสาม ค่ะ
หลวงพ่อแดงเนี่ยถ้าเป็นเนื้อแดงก็อยู่ประมาณห้าพันนะครับ
ห้าพัน มีบวกลบไหมอาจารย์
ใช่ อ่าอยู่ประมาณนี้พันกลางๆนะครับ
ค่ะ นะคะ พี่สุภาพมาแล้วนะคะ ถามว่าพระวัดปราสาทน่าใช้ไหมคะอาจารย์
น่าใช้ครับพิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่มากพระของวัดประสาทบุญญาวาสเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเป็นพระที่พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยยิ่งใหญ่นะครับในณสมัยนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวเกจิอาจารย์ในยุคนั้นเนี่ยหลวงพ่อจงน่าจะยังทันอยู่นะครับหลวงพ่อจงน่าจะมาด้วย
อืม อืม
นะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับพระพวกนี้เนี่ยพิธีดีอยู่แล้วแล้วเป็นวัดใหญ่เป็นวัดดังในกรุงเทพเนี่ยทันอาจารย์พิมพ์ช่างให้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม จริงๆแล้วถ้าเกิด
นะพิธีนี่เข้มขลังอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ถ้า ถ้าไม่ใช่รุ่นแรกอาจารย์แนะนำให้เก็บรุ่นไหนต่อไหมคะ
เก็บได้ทุกรุ่นครับของวัดประสาท
ค่ะ
ได้ทุกพิมพ์ด้วยนะครับ
ค่ะ อ่ะ คำถามต่อจาก เอส เอ็ม เอส นะคะ เหลือห้านาทีรีบๆส่งข้อความกันเข้ามานะคะ เพราะว่าอาจารย์รันยังคงอยู่ในสายอยู่นะคะ
ครับ
เหรียญหล่อชินราช หลวงพ่อเจิมวัดป่าโมกค่ะอาจารย์
เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อเจิมผมคิดว่าน่าจะอยู่หมื่นเศษๆนะครับ
หนึ่งหมื่นเศษๆอืม
ครับ
อันนี้ราคาตกเหรออาจารย์
ไม่ไม่ไม่ก็อยู่อย่างนี้มานานแล้วครับ
ตกไหม อ่านะคะ อ่ะ ส่งข้อความกันมานะคะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ
ครับ
คำถามเกี่ยวกับพระเครื่องนะคะ อาจารย์รันยังคงอยู่นะ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์นะ เอ่อ บรรยากาศเป็นยังไงอาจารย์อยู่ในวัดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผมยังอยู่ในวัดอยู่อะไรนะครับ
ร่มรื่นดีไหมคะ ร่มรื่นดีไหมคะอาจารย์
ร่มรื่นครับวัดมีต้นไม้เยอะนะครับวัดท่าน
อาจารย์เดินทางกลับวันไหนคะเนี่ย
กับวันนี้ครับกับตอนเย็นเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปงานไอ้นี่เทหล่อพระประธาน
อ๋อ อืม
นะครับ
ที่
อืม
ที่วัด
หล่อที่อ่างทองหล่อที่อ่างทองนะครับแล้วก็นำมาประดิษฐานไว้ที่นี่
เหรียญ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ เหรียญเสด็จกลับรห้าเนื้อเงินค่ะ
ครับ เหรียญเสด็จกลับรอห้าเนื้อเงินอยู่หลักหมื่นนะครับอ่าไม่เกินไม่เกินห้าหมื่นสมัยก่อนแสนกว่าบาทแต่เดี๋ยวนี้ราคาถอยลงเยอะนะครับ
อ่า มีแต่เนื้อเงินเหรออาจารย์ มีเนื้ออื่นไหม
ไม่มีครับไม่มีเสด็จกลับ
มีเนื้อเงินอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้ราคาอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ อ่า ตอนนี้ส่งข้อความมาเหลือเวลาไม่ถึงห้านาทีแล้วนะคะ สี่นาทีนิดๆนะคะ ส่งข้อความมาพูดคุยกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา สองสี่แปดสาม ค่ะอาจารย์
เหรียญหลวงพ่อจาดเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับถ้าเป็นบัวคว่ำบัวหงายก็อยู่หมื่นกลางๆจนถึงแสนนะครับนอกจากพวกเนื้อพิเศษพวกตระกูลลงยาพวกอะไรอย่างนั้นเป็นล้าน
อืม โอ้โห เป็น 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 เป็นร้านนี่คือตระกูลลงยา แล้วก็คือที่ ที่เขาถามเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เป็นเนื้ออะไรนะอาจารย์
น่าจะเป็นทองแดง
อ๋อ ทองแดงราคาจะลดลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ลดลงเยอะเลยนะคะ
ทองแดงก็แสนกว่าบาทสวยๆนะครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ เหรียญรุ่นแรกแปะโรงส
อืม
ี
ครับรุ่นแรกแปะลงสีอยู่แสนต้นๆนะครับ
อือหื อันนี้ได้ยินมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะ แปะโรงสีเนี่ยอาจารย์
อืม
คนนิยมเนาะ เพราะว่าพุทธคุณมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ใช่ ขอพรขอได้ได้รับนะครับอาแปะเนี่ยท่านเป็นคนเอ่อเป็นสินแส
ค่ะ
นะเป็นสินแสดูที่ดูอะไรเก่งนะครับแล้วก็ท่านจะเขียนยันยันฟ้าประทานพรนะครับนะเลยทำให้เอ่อบรรดาผู้ที่ไปบนบานศาลกล่าวเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ
สำเร็จนะครับ
อืม ค่ะ งั้นอย่างงี้ถ้าเกิดค่ะ
ท่าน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 เป็นท่านไม่ได้เป็นพระนะครับท่านติดอมิสสินจ้างได้นะครับ
อ๋อ ค่ะงั้นอย่างงี้เห็นอาจารย์บอกว่าเขียนยัน
อืม
ยันของเขายันของแปะนี่คือมีราคาด้วยไหม?
ยัน ถ้าเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับบานสี่ห้าหมื่นแล้วแต่กาด้วยนะครับบางคนขายเป็นแสน
อืม โอ้โฮ ราคาสูงนะ
อ่า ห้ากาเจ็ดกาเก้ากาอย่างเงี้ย
อืม
อืมเขาเรียกยันฟ้าประทานพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยเมื่อก่อนผมเล่นเล่นแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยสมัยตอนเอ่อตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นปีที่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมน้ำท่วมกรุงเทพนะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเหรียญแปะลงสียังอยู่ราคาสองพันเอง
ค่ะ อ๋อ
อ่าประมาณสักมันมันท่วมปีอะไรห้าแปดเหรอ
ปี มันมีหลายปีนะ อาจารย์ ที่ท่วมเนาะที่ท่วมใหญ่
อืม
ๆ เหมือนกันนะ
ท่วมใหญ่ที่ล่าสุดเนี่ย
นะ อา
น่าจะประมาณสิบปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ยังอยู่สองพันอยู่เลย
ฮะอ๋อ
ผมซื้อทีเป็นร้อยร้อยเหรียญ
ค่ะ โอ้โฮ
อืม
นะ ตอนนี้อยู่ไหมล่ะคะ?
ไม่เหลือสักเหรียญเลย
<laughs> อาเขา
ขายไปตั้งแต่อันสุดท้ายเนี่ยขายไปแสนสอง
ค่ะ
อืม
อื้อฮือ นะคะ อา คำถามต่อนะคะ พระแก้วมรกตปี สองสี่เจ็ดห้า เนื้อเงิน บล็อกธรรมดาค่ะ
อืม เนื้อเงินบล็อกธรรมดาอ่าถ้าเป็นทองแดงก็สามสี่พันเงินก็หมื่นกว่าบาท
อืม พระแก้วมรกตใช่ไหมอาจารย์
ใช่จะแพงเฉพาะบล็อกนอกบล็อกเจนีวาอย่างเดียว
รุ่นหลัง ๆก็น่าเก็บไหมคะ? อ๋อ
<coughs> อ่าบล็อกอันนี้เป็นบล็อกไทยนะครับไม่ว่าบล็อกไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกบล็อกร้านทองบล็อกเพาะช่างบล็อกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่แพงนะครับ
อืม ค่ะ อ่า พี่สุภาพถามนะคะ บอกว่าลูกอมที่ทำด้วยผงพุทธคุณ เขาใช้แขวนเอวได้ไหมคะ?
อืม ได้ครับได้ครับใส่กระเป๋ากางเกงได้จะห้อยห้อยห้อยเอวก็ได้ได้หมดได้หมดลูกอมถือว่าไม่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 ขึ้นเป็นรูปพระพุทธอ่ะ
อืม อื
ได้หมดนะครับ
มได้หมดนะคะ อ่ะ เหรียญจอบเล็ก หลวงพ่อเงินค่ะ
เล็กหลวงพ่อเงินสวยๆก็หลักล้านขึ้นนะครับ
หลักล้านขึ้นนะคะ โอเค
ครับ
อาจารย์ขาหมดเวลาลงแล้วเนาะ แต่ไงก็อาจารย์ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครั
นะ ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันนะคะอาจารย์
บ สัปดาห์หน้าว่างแล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ คุณผู้ชมคะ เวลาหมดแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกๆ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามา มาพูดคุยกัน แล้วก็ทุกๆคำถามด้วยนะคะ ทุกการแชร์ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐิชากร กัลพนันท์ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ